เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Interlude ของโรบินฮูดนะฮะ งั้นก็จัดไป Interlude นักล่าแห่งพงไพร อ่าโรบินกำลังซื้อของจากร้านตรงนั้น คุณบอกให้เขาทำอย่างนั้นเหรอคะ ข้อหนึ่งใช่แล้ว ฉันขอให้เขาปกป้องพื้นที่ไว้ ข้อสองจำไม่ได้เลยว่าขออะไรเขาไว้ ข้อหนึ่งสิ ตามที่คาดไว้เลยค่ะ รุ่นพี่นี่รู้ดีสินะคะว่าจะทำอย่างไรกับ servant ถ้าไม่มีอะไรทำให้พวกเขาลาดตระเวนไปสินะคะ พวกนั้นใบมีดเก่าที่ตีแล้วงั้นเหรอ ถ้านายจะมอบมันให้กับช่างตีเหล็กแล้วก็ ฉันจะเอาทั้งหมดที่นายมีแล้วกันนะ โอ้ และเชือกยาวหลายสิบเส้นด้วย โยนผ้าคีริ้วมาด้วยนะ ได้สิแน่นอน ฉันดีใจนะที่นายกำลังจะเอาขยะพวกนี้ออกจากมือของฉัน แต่นายจะใช้มันทำอะไรล่ะ ใครจะไปรู้ล่ะ แต่พวกขยะก็มีประโยชน์นะ ถ้าเอามารวมๆกันแล้วก็สามารถเป็นบางสิ่งที่ดีๆได้นะ เฮ้ย ผ้าห่มผืนนั้นดีเลยนี่ ไม่คิดว่าจะได้เห็นอะไรแบบนี้ ฉันจะเอามันได้ไหม นั่นน่ะเป็นผ้าห่มราคาแพงนะ นายนอนในเสื้อคลุมของนายสินะ นายจะทำอะไรกับมันล่ะ บอสใหม่ของฉันเนี่ย เป็นคนขี้ขลาดที่ไม่คุ้นเคยกับการตั้งแคมป์น่ะ ดูเหมือนเขาจะซื้อเยอะเลยนะคะ พวกเราควรจะบอกเขาไหมคะ master ไงโรบิน คุณกำลังซื้ออะไรอยู่หรอคะ โอ้ master และเลดี้มาชู ยินดีที่ได้พบกับคุณที่นี่นะคะ ฉันก็แปลกใจมากที่ได้พบกับคุณที่นี่ค่ะโรบิน เป็นเรื่องหายากที่ servant จะออกมาซื้อของ อาจจะเป็นแบบนั้นนะ เมื่อเทียบกับคนอื่นเนี่ย ฉันเป็นแค่คนธรรมดาธรรมดาใช่ไหมล่ะ ฉันรู้สึกเหมือนว่าอยู่บ้านในสถานที่แบบนี้น่ะ แต่ก็อีกครั้ง เป็นช่วงเวลาที่เหมาะเจาะเลย ฉันกำลังจะออกจะไปออกล่าน่ะ อยากตามไปด้วยกันไหม ออกล่าเหรอคะ รหัสนั่นสำหรับคุณกำลังจะไปเล่นการพนันหรือเปล่า เธอคิดว่าฉันเป็นคนแบบไหนเนี่ย ไม่เล่นการพนัน การออกล่าธรรมดาธรรมดาน่ะ เงียบๆนะเงียบๆไว้นะ ฉันเห็นร่องรอยสัตว์แปลกๆแถวนี้ ฉันวางกับดักในช่วงเวลาไม่กี่วันที่ผ่านมา เข้าใจแล้ว บิงโก้ ผู้นั้นติดกับแล้ว บริเวณด้านหน้าเป็นซอยตัน มันจะง่ายต่อการดักจับนะ ข้อหนึ่ง นายกำลังหมายถึงการล่าจริงๆสินะ ข้อสอง นายดักอะไรไว้ ข้อสอง ฮ่าฮ่า ต้องหาให้ได้สิ สิ่งที่สมบูรณ์แบบสำหรับ master ที่กำลังเติบโตน่ะ โรบิน มันกำลังดึง สายกำลังดึงค่ะ เอาล่ะ มาทำกัน นี่เป็นเหยื่อที่หายาก อย่าปล่อยให้มันหนีไปล่ะ master มันสุดยอดมากเลยค่ะ master โรบินคือเจ้าแห่งการล่า ข้อหนึ่ง นั่นเห็นด้วยเลยนะ ทำมันอีกครั้งนะ ข้อสอง เขาเยี่ยมที่สุดเลย ขออีกนะ ข้อหนึ่งสิ ฮ่าฮ่า นายเองก็เป็นคนที่โลภคนหนึ่งนะ master ไปที่กับดักต่อไปกันเถอะ รับทราบค่ะ เงียบๆไว้นะ เงียบๆไว้ โอ้ อันนี้ด้วย แม้ว่าที่ แม้ว่าเนี่ย ฉันหวังว่าพวกเขาจะไม่ถูกกระตุ้นหรอนะ คุณหวังว่าพวกเขาจะไม่ถูกกระตุ้นงั้นหรอ ใช่ ไม่เหมือนที่อื่น มีสัญญาณของคนได้มาพักที่นี่ เก่งเหมือนกันนะ ซ่อนได้ดีเลย แต่ก็ เห็นไหม สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ จ้า กับดักหลุมพรางเหรอ หน่วยสอดแนม แกกันจะทำอะไร มีปลายหอกทาด้วยมูลวัวอยู่ด้านล่าง ได้ยินเสียงกรีดร้องค่ะ โรบิน นั่นคืออะไรเหรอ ข้อหนึ่ง บ้าเอ้ย ทหารศัตรูสินะ ข้อสอง บ้าเอ้ย ไม่ใช่ตัวละครโบนัสอย่างแน่นอน พวกนั้นกำลังเตรียมพร้อมจะโจมตีเมืองอยู่ เห็นไหม นี่เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกัน หากพวกเรากำจัดมันซะที่นี่ พวกมันก็ไม่สามารถทำร้ายเมืองได้ และศัตรูก็ไม่รู้ตำแหน่งของพวกเราด้วย อย่างที่พวกเขาพูดกัน หน่วยสอดแนมเป็นส่วนพื้นฐานและสำคัญที่สุดของสงคราม โบนัสก็เป็นสิ่งสำคัญ แต่นายต้องมีการลาดตระเวนพื้นฐานด้วยอย่าลืมสิ่งนี้นะ มาสเตอร์ จะใช่แล้วค่ะ โรบินพูดถูก นี่เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน ไม่สิ มันสำคัญมากค่ะ ข้อหนึ่งใช่แล้ว ไปกันเถอะมาชู ข้อสอง ประมาณนั้น มาทำมันกันเถอะมาชู ข้อหนึ่งสิ ข้อหนึ่ง รับทราบค่ะ ฉันจะเปลี่ยนอารมณ์สิ้นหวังของฉันให้กลายเป็นความโกรธค่ะมาสเตอร์ โอ้ ความกล้าหาญล่ะ มาทำสิ่งนี้ให้สวยงามและง่ายได้กันเถอะ ดีและง่าย อู้สุดท้ายแล้วเนี่ย พวกเราก็ไปรอบๆป่าทั้งหมดเลยค่ะ แต่มันก็ได้ผลครั้งใหญ่เลย ไม่ใช่แค่จากการต่อสู้ แต่สิ่งที่โรบินทำ เขาปกป้องเมืองให้พ้นพวกนั้นมาตลอด รู้อยู่แล้วสินะคะ ข้อหนึ่งใช่แล้ว โรบินคือ วีรบุรุษตัวจริง ข้อสองโอ้ นายน่าจะบอกพวกเรานะ ข้อหนึ่งข้อหนึ่งเรารู้อยู่แล้ว อ่า อย่าพูดแบบนั้นสิ ฉันไม่ใช่วีรบุรุษ แม้หลังจากความตาย ฉันจำคนในเมืองไม่ได้ด้วยซ้ำนะ ฉันแค่ปกป้องมันเพราะเป็นสถานที่ที่ดี ฉันไม่ต่างจากทหารที่โจมตีเมืองต่างกันที่รสนิยม เออ หมายความว่ายังไงเหรอคะ เธอรู้ไหม ฉันไม่อยากทำลายความฝันของเด็กๆน่ะ แต่ฉันก็บอกได้เหมือนกัน พวกนายพูดถึงการช่วยมนุษยชาติ แต่เรื่องนั้นใหญ่เกินไปสำหรับฉันที่จะเข้าใจจริงๆ ฉันเป็นเซอร์แวนต์มันคงจะผิดพลาดบางอย่าง ฉันเป็นแค่ฆาตกรที่มีแนวทางกบฏ ฉันไม่ได้ช่วยสิ่งใดเลย ข้อหนึ่งแต่นายก็ได้ช่วยชีวิตชาวบ้านไว้นะ ข้อสอง มีคนที่นายได้ช่วยไว้นะ นั่นเป็นเพียงวิธีการที่สิ่งต่างๆจบลง ฉันต่อสู้เพียงลำพัง และหมู่บ้านก็ปลอดภัยเป็นเวลาหนึ่งถึงหรือสองปี แน่นอน ฉันต่อสู้กับกองทัพของลอร์ด แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าฉันต้องการจะช่วยใคร นายเข้าใจไหม ฉันเป็นแค่อันธพาลและคนขี้ขลาด ระวังตัวด้วยนะ มาสเตอร์ มันอันตรายที่จะละสายตาจากความหล่อของตัวฉัน ไอ้นี่เก๊กอีกแล้ว ฉันเป็นคนที่ขี้ขลาดที่จะวิ่ง ถ้าเขาต้องการอะนะ ยังไงก็ตาม พอเราออกล่าเสร็จแล้ว ฉันจะไปแล้วนะ อาจจะงีบหลับในป่า เรียกหาฉันหากมีการต่อสู้นะ มันเป็นงานของฉัน ดังนั้นฉันจะทำทุกอย่างที่ฉันต้องการ เขาไปแล้วค่ะ แต่โรบินกลับขัดแย้งในตัวเอง เขาบอกว่าเขาจะปกป้องเมืองเพราะมันเป็นสถานที่ที่ดีที่น่าอยู่ แต่เขากลับนอนในป่า ฉันคิดว่าเขา ฉันคิดว่าเขากำลังรักษาระยะห่างจากสิ่งที่สำคัญสำหรับเขาจริงๆ ข้อหนึ่งผู้ชายบางคนเป็นแบบนั้นเหรอมาชู ข้อสองมันอาจจะสำคัญเกินไปสำหรับเขา หมายความว่ายังไงกันคะ นี่ทำไมคุณถึงยิ้มแบบนั้นล่ะคะ ถ้ารู้คำตอบช่วยบอกทีค่ะรุ่นพี่ รุ่นพี่ เอาละครับผมก็จบแล้วนะครับกับ interlude ของอิตาเฮียโรบินฮูดนะฮะ พี่แกนี่เป็นผู้ชายปากไม่ตรงกับใจจริงๆเลยแล้วก็กึ่งๆแบบเออฉันไม่สนใจหรอกนะจริงๆก็สนใจอะไรประมาณนั้นนะฮะ งั้นก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย